นี่พี่น้องเขื่อนราษีไศลครับผม ให้พี่น้องชมบรรยากาศครับ ตอนเย็นๆ ตอนนี้ทางเขื่อนราษีไศลครับเพิ่นยกบานขึ้นเบิดเลยพี่น้อง นะครับผมพี่น้องที่เห็นครับเห็นบ่ เพิ่นจะยกประตูขึ้นสุดเลยครับผมนี่ปล่อยให้ไหลอิสระครับ ทุกบานครับผมนะ มีทั้งหมดเจ็ดบานครับ นี่ พี่น้องมองทะลุเลยนั่น วันนี้ก็ที่มีแต่พวกจอกพวกแหนครับไหลออกมาครับผม เพราะว่าเพิ่น เพิ่นต้องเร่งระบายออกเพื่อรองรับน้ำจาก โคราชนะครับจากสุรินทร์บุรีรัมย์เนาะที่จะไหลมาถึงราษีไศลเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งข้างบนพี่น้อง ไป ไปดูครับผม พี่น้องสังเกตเบิ้งเนาะ สิบ่ค่อยเห็นเส้นเส้นเบ็ดครับผม เส้นเบ็ดเส้นแหเนาะ เพราะว่าไอ้หลังจากที่มันเปิดน้ำออกเปิดประตูน้ำหลายแล้วมันนี่มันมีจอกมีแหนพี่น้องเห็นบ่นี่จอกแหนไหลมาเนาะมันนี่ปลาก็บ่ค่อยถือครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเส้นเบ็ดมาตกพี่น้องเห็นบ่ เส้นเบ็ดเส้นแหบ่มีเลยครับผมนะ น้ำไหลล่วงล่วงเลยครับผมนะ ตอนนี้น้ำไหลอิสระครับผม โอ้ โอ้โห บางทีล่ะ
นี่ มันติดครับ
มันมาย่อมไปเลยเนาะ
ครับผมแต่ไม่ได้ตีไปเลยนะครับเพราะมันแน่นเขาแน่นเขามัน
โอ้เนียนเลยป่ะนี่
ครับมันมันมันน้ำมาถึงมันมันมีให้ด้านผู้มันกับผู้ผู้มันกับมันกับกอกันไป
อืม อืม
แต่มีแย้ไปกระชากมันลงเนี่ยก็โอเค
อืม
แต่ว่าครับยี่ว่าผีพวกนี้ด้านออกครับผม
มันต้องดึงลงเนาะ เพิ่นเพิ่งยกขึ้นบ่นี่
นี่ครับยกขึ้นไปแขวนบ้านแล้วครับนี่ก็สิเรา ใส่ก้อนล็อกมัน
อืม เพิ่งยกขึ้นมาเอง
ครับ
เขาเรียกแขวนบานประตูใช่ไหมนี่ เพื่อรองรับน้ำจากโคราชบ่
ครับจากตรงนี้แม่นไปเลยครับ
อืม
ด้านบนห้องห้องรับน้ำสามสายอยู่นี่ทั้งน้ำซี่ทั้งน้ำเอกจากไอ้มอเตอร์ท่าน
เออ แม่นบ่
ครับ มันเลยไอ้ไอ้นี่
อืม
เพื่อเพื่อการที่คนพูดน้ำยาก
อืมก็เลยระบายออกเลย
ครับผม
ระบายออกทุกบาน นี่ครับพี่น้องคุณที่ละ เพิ่นกำเพิ่นกำลังยกขึ้นมาหนึ่งพี่น้องนี่ เขาเรียกแขวนบานประตู นี่ครับยกขึ้นให้น้ำไหลสะดวกพี่น้องแล้วก็ให้พวกจอพวกแหนมันไหลออกนะ เพื่อรองรับน้ำมวลใหญ่ที่จะมาถึง ในไม่ช้านี่ครับผม นี่พาพี่น้องย่างชม ทุกบานพี่น้อง นี่เบิ่งที่ล่ะ ตรงนี้ไหลสะดวกแล้วผมนี่เบิ่งที่ล่ะ ไหลลงๆแล้วผมนะ บางบานก็ไหลบ่สะดวกเพราะว่ามีจอกมีแหนควงไว้พี่น้อง นั่น ตัวนี้ไหลสะดวกแล้วครับ นี่ บานสุดท้ายครับผม ยกขึ้นทุกบานพี่น้อง ทุกบาน ตอนนี้น้ำไหลเต็มที่พี่น้องมีเท่าไหร่ ปล่อยออกให้หมด เพื่อรองรับน้ำจากโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ครับผม จากห้วยทับทัน ที่จะลงมาอีกไม่กี่วันนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าเขื่อนเอาเบิ่งครับผม พุ่นผักตก จอกแหน่เนาะ โอ้ ถือว่าออกลายพี่น้อง เนาะ เมื่อ วันอาทิตย์ก่อนผมมาเนาะนี่ ผมเสเบิง ไอ้ จอกตัวจอกตัวนี้นี่ยุคปุ่นนี่พี่น้องยุคกลางกลางเขื่อนครับผมนี่ หลังจากที่เพิ่นเปิดประตูน้ำมันก็ออกมานำเนาะ ตอนนี้ไหลออกมานำครับผม ก็เลยเลียหน่อยลง จอกแหน่ โอ้ โอ้โห มันเกาะกันเลยเนาะ มันไม่ยอมออกเลยเนาะ
มันอัดเกาะกันแน่นเลย
โอ้บางทีล่ะเกาะกันเป็น
อืม
เหนียวเลยหากมันที่เกาะกันไปเนาะ อืมไม่ยอมออกเลย
ที่ มันมันมาอัดตั้งแต่เบื้องแรกเนาะ
อืม
ถ้ามันมันเลยเขาปล่อยมันออกไปออกไปก่อนนะ
แมนออกไปเรื่อยๆมันก็มันก็ออกอยู่
อ่าที่นี่มันดันกันอัดกัน
อัดกันมันก็เกาะไว้มันนี่
โอ้โหเกาะ
หากมันก็เกาะกันไว้
เออห้างมันเกาะกันไว้
แมนบอก
อืม
<laughs> บ่ยอมขยับเลย
โอ้ย
โอ้ ตอนผมมาบางอาทิตย์ก่อนพูเนาะมันอยู่พูนอยู่กลางพูนเลยไอ้จอกแน่เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยเลย
เออ เออ
ย่าไปพูนเลยพูน เดี๋ยวนี้มันลดลงไปหน่อยนึง
นี่นี่ลงไปเหยียบบอลอยู่ด้วยเลยนี่
เออ
แล่นแล่นได้
เรียนได้เลยคนนี่ย่างได้เลย
ยาวหน่อยเลย
<laughs>
โอ้
เป็นจังซี่เนาะก็เรียกผักตบ ผักตบแน่จอกแน่แน่
เอาเอาแมคโคร
ต้องใส่แมคโครแล้วมันนี่จกออกเนาะมันนี่
ข้อยาว เออ แมคโครข้อยาวมาไหลออก
เพิ่นสิจกอยู่บ่มันนี่
นะ
เพิ่นสิจกบ่
น่าจะ อืม
เพราะว่าคันน้ำมามันสิไหลทันบ่แล้วน้ำมาจากไหนโคราชจากหุ่นเนาะ
นี่ล่ะ
ลงมาหลายๆมันสิ
เออ
ตัวนี้นี่มันสิอุดไว้นี่
น้ำมามันก็ไหลอยู่ใต้ใต้ที่ดิ
เออ
เออ
แต่มันไหลบ่สะดวกเนาะ
แม่นไหลบ่สะดวก
อืม
ขนาดยกบ้านขึ้นจนเบิด
เพิ่นเพิ่งยกบ่นี่เพิ่นเพิ่งยกมื้อนี้บ่
ยก เออยกวังหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่
โอ้ยกขึ้นสุดเลยเบิดทุกบานเลยเนาะ
เออ ยกถ้าว่าให้มันไหลลงลึกๆมันบ่แม่น
เออ มีหน้าผมไป อยู่ราศีวันนึงก็ว่าเอ้าจอกแหนมันขึ้นมาหลายแท้ไหลลวงลวงมานะตามน้ำนะ
เออ
<laughs> ผมเลยเรียนมาเบิ่งว่าโอ้บ่ได้แท้เพิ่นยกออกปล่อยมันไหล
เออ
มันเสียบ่ไหลลงไปซะแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> เอารถแมคโครเนาะจก
เออเออ
ควักออกควักควักออกนี่เนาะ
เออให้มันเออให้มัน
แขวนประตูแล้วพี่น้อง เบิ่งครับผม บ่ยอมขยับเลยผักตบชวา จอกแหน อยู่คิงนิ่งพี่น้องเอ้ย อืม ไม่ยอมไหลลงครับผมนี่ ผักตบชวาอยู่เขื่อนราษีไศลครับ มันแน่นอิงติงเลยพี่น้องดูละโอ้ยอัดกันไปแน่นอิงติงเลย พาพี่น้องมาเบิงเขื่อนราษีไศล ตรงนี้คือ หน้าเขื่อนราษีไศลครับผมนี่นี่ล่ะ จอกแหน่บ่ยอมไหลลงพี่น้องเมืองนี่ล่ะขนาดเจ้าหน้าที่เพิ่นเปิดประตูเบิดทุกบานครับผม แขวนประตูเรียบร้อยแต่ว่าผักตบชวาบ่ยอมลง <laughs> สงสัยต้องใส่รถแมคโครจกพี่น้องนี่ งานสร้างแล้วครับผมการกำจัดผักตบชวาเนาะเบิ่งทีล่ะบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง มันอัดกันเป็นคู่ขึ้นมาเลยพี่น้องนั่นคนแล่นได้เลยนี่ นี่หน้าเขื่อนราษีไศลครับผม สามารถ คนสามารถลงไปวิ่งได้เลยครับผมนี่ บรรยากาศตอนเย็นๆครับที่เขื่อนราษีไศล โอ้น้ำไหลแห้งพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ